สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast เรามาอยู่กับ Physics Podcast อีก episode หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่พื้นฐานที่สุดในการเรียนฟิสิกส์นะครับ นั่นก็คือการเข้าใจนิยามแล้วก็มาตรฐานของ 3 สิ่งนะครับ 3 หัวใจหลักของวิชาฟิสิกส์ จริงๆไม่อยากพูดอย่างนั้นเนาะของกลศาสตร์ดีกว่า นะครับ 3 สิ่งนะฮะไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่อย่างใด แต่ว่าเป็น มวล ความยาวและเวลานะครับ3ตัวนี้เป็นบ่อเกิดแห่งฟิสิกส์ที่เป็นกลศาสตร์นะครับ คนส่วนมากก็จะเข้าใจ3อย่างนี้ในมุมมองที่คล้ายๆกันและไปทางทิศทางเดียวกัน ซึ่งก็เป็นทิศทางที่ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ อย่างเช่นเรื่องของมวล คนส่วนมากจะเข้าใจว่ามวลคือเนื้อสาร ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามวลก็คือเนื้อสาร แต่มวลจริงๆแล้วตามนิยาม คือสภาพต้านการเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้การกำหนดว่าไอ้สภาพนั้นเนี่ย เราจะเริ่มนับมันอย่างไร นะครับเนี่ยเราจะเริ่มนับว่ามวลมี1หน่วยเมื่อใด ความยาวมี1หน่วยเมื่อใด และเวลามี1หน่วยเมื่อใด นะครับ ถ้าให้คน100คนมาตั้ง ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ในการเลือกของตัวเองถูกไหมครับในการจะกำหนดว่าให้น้ำหนักชั้นเท่ากับมวล1หน่วย น้ำหนักชั้น อีกคนนึงเท่ากับมวลอีก1หน่วยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทั้งโลกจะใช้มวล1หน่วยไม่เท่ากัน เพราะอ้างอิงตามน้ำหนักของมวลของคนที่กำหนดถูกไหมครับ หรือความยาว นะครับฉันกำหนดให้1หน่วยความยาวเท่ากับความสูงของฉันนะครับ ปัญหาจะเยอะมาก เวลาล่ะให้1เวลาเท่ากับการหายใจเข้าและออกของฉันนี่คือ1หน่วยเวลาอย่างนี้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้โลกทั้งใบจะปั่นป่วน นะครับ การนับเวลาจะปั่นป่วน จึงต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์หน่วยขึ้นมาโดยมี มาตรฐานเดียวกันนะครับ เริ่มจากความยาวก่อนเลยนะครับ ความยาวเนี่ยถ้าแต่ละประเทศก็ใช้ต่างกันเนาะ อย่างอังกฤษนะครับ ความยาวก็ใช้เป็นหลา แล้วก็ถ้าเป็นฝรั่งเศสใช้เป็นฟุต ไทยก็ใช้เป็นศอกเป็นคืบอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นวา ถามว่าหน่วยเหล่านี้มีที่มาอย่างไรนะครับ หน่วยของไทยนี่ผมไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่ามันมีที่มามาจากอวัยวะร่างกายนะครับ การวัดพื้นฐานเกิดจากร่างกายทั้งหมด นะครับ เช่นหน่วยคืบนะครับ คืบก็คือ กลางนิ้ว จากนิ้วชี้เป็นนิ้วโป้งคือคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งนี่ประมาณ 25 เซนติเมตร 1ศอกนะครับ1ศอกก็คือเป็นระยะหนึ่งผม นะครับ เป็นระยะผมของเด็กไทยที่ต้องการไว้ผมยาว ขออภัยนะครับ ไม่ใช่ 1ศอกประมาณ 50 เซน ครึ่งเมตรนะครับ 1วาก็ประมาณ1เมตร เอ๊ะ ครึ่งวาประมาณ1เมตร นะฮะ แล้วก็ วาหนึ่งก็2แขนเนาะ ก็คือ2เมตรนะครับ อันนี้ยังไม่รวม มันจะมี โยชน์อีกนะฮะโยชน์คือ16กิโลเมตรจะมีหน่วย up ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับของหน่วยไทยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมีกระเบียดอ๋อเป็นคำศัพท์นิ้วนิ้วคือ1นิ้วใช่ไหมฮะกระเบียดก็จะมีหน่วยยิบย่อยอะไรอีกเยอะแยะนะครับอันนี้คือหน่วยวัดของไทย ซึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ละนิ้วก็ไม่เท่ากันนะครับทำให้จึงต้องมีการประมาณว่าอ่ะตกลงกันนะถ้าจะใช้หน่วยนิ้วใช้แบบนี้ ในประเทศอังกฤษนะครับใช้หน่วยที่เป็นหน่วยหลาหน่วยหลาเนี่ยใช้วัดความยาวจากปลายจมูก นะครับของกษัตริย์อังกฤษสมัยนั้น นะครับยืดปลายแขนออกไปข้างหน้าอันนี้คือหน่วยวัดนะครับหน่วยวัดหลาของเขาประมาณ90เซนหลาหนึ่งก็คือเอาตรงก็จะมันจะสั้นกว่าศอกไทยนิดหน่อยเพราะว่าถ้าศอกไทยเนี่ยวัดจากปลายมือใช่ไหมครับมาที่ หัวไหล่แต่ยอร์ดหรือว่าหลาเนี่ยวัดที่จมูกเพราะนั้นจะสั้นหน่อยหนึ่งนะครับ แต่หน่วย2หน่วยนี้ก็ยังไม่คุ้นชินเท่าหน่วยฟุตนะครับฟุตนี่มีที่มามาจากคำว่าเท้าจริงๆนะครับ การวัดฟุตเนี่ย1ฟุตนะครับจะมีค่าเท่ากับ1ฝ่าเท้าของกษัตริย์ฝรั่งเศสซึ่ง ถ้าเปลี่ยนพระองค์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเริ่มกำหนดนี่น่าจะสมัยพระเจ้าหลุยที่14นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับจะเป็นคนเริ่มกำหนดเพราะฉะนั้นฟุตหนึ่งก็ประมาณ30เซน พระบาทพระเจ้าหลุยก็ยาวประมาณ30เซน แต่มันประมาณนะฮะไม่ใช่ใกล้จริงๆอาจจะสั้นกว่านี้ อันนี้คือการวัดแต่เนื่องด้วยการวัดแบบนี้ที่ผมกล่าวมาแล้วว่ามันจะเกิดปัญหา เราจึงต้องเปลี่ยนใหม่นะครับโดยนิยามว่าความยาว1เมตรเนี่ยนะครับเท่ากับ10ล้านส่วนของระยะทางจากเส้นศูนย์สูตรนะครับไปยังตามแนวเส้นลองจิจูดที่ผ่านกรุงปารีสแต่อันนี้ก็ยังไม่โอเค นะครับเพราะว่าการวัดก็ยังไม่เสถียร ในปัจจุบันเราได้ใช้ฟิสิกส์ที่มีความละเอียดนะครับผมขอเรียกว่าเป็นฟิสิกส์ยุคใหม่แล้วกันมันจะรวมหลายๆอย่างเช่นฟิสิกส์อนุภาคฟิสิกส์ควอนตัมฟิสิกส์อะตอมนะครับแล้วก็ cosmology relativity สัมพัทธภาพด้วย นะครับทำให้เขาเปลี่ยนการวัดระยะทาง1เมตรนะครับจะมีค่าเท่ากับระยะทางระหว่างเส้น2เส้นของแท่งแพลตินัมนะครับ แต่ว่านี่แหละปัญหาก็ยกเลิกเพราะว่ามันมีปัญหาอีก เรื่องความแม่นยำจึงเปลี่ยนเป็นนิยาม1เมตรเท่ากับ มันยาวนะฮะ 1,650,763.73 เท่าของความยาวคลื่นสีส้ม ที่ปล่อยออกมาจาก หลอดคริปตอน86นะครับอันนี้คือเริ่มวัด ใช้ความว้าวมากขึ้นแต่ปัจจุบันนะครับเนื่องจากเราวัดความเร็วแสงได้แล้วมีค่าเท่ากับ 299.92458 นะฮะเลขนี้จำแม่นเลย เราจึงนิยามว่าจากสมการการเคลื่อนที่ปกติเนี่ย v หรือความเร็วนะครับ จะเท่ากับระยะทางต่อเวลาเพราะฉะนั้นจะหาระยะทางก็เอา t ขึ้นมาคูณ v มันเลยได้ว่าระยะทาง1เมตรจะเท่ากับ ความเร็วที่แสงเคลื่อนที่ได้ใน1นาทีเนี่ย นั่นคือความยาว1เมตร ไม่ใช่1เมตรขออภัยครับ ความยาวเนี่ยในหน่วยถูกแล้วในหน่วย1เมตรเนาะอันนี้คือการคำนวณนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะคำนวณได้ละเอียดมากขึ้นนะครับในปัจจุบันนี้เราจะใช้ค่านี้อยู่คืออ้างอิงจากความเร็วแสง นะครับว่า1เมตร2 2 9 9 7 9 2 4 5 8นะครับเมตรหนึ่งเนี่ย แสงเคลื่อนที่ได้1วิก็ไปหารบัญญัติยังเอานะครับอันนี้คือการนิยามของความยาว นิยามต่อมาที่คนไม่ค่อยรู้นะครับก็คือนิยามของมวล ถ้าการวัดมวลนะครับวัดมวลมวลที่เป็นคำว่าเนื้อสารนะครับ เราจะใช้วัตถุวัตถุหนึ่งที่เขานิยามเป็นมวล1กิโลกรัม เป็นโลหะผสมนะครับระหว่างแพลตินัมกับเอริเดียมซึ่งมันจะเป็นโลหะที่ทำปฏิกิริยายากทำให้มวลมันสูญเสียน้อยนะครับต้องทราบก่อนว่าโลหะเนี่ยมันจะมีการ เกิดสนิมได้เกิดการออกซิเดชันกับอากาศอะไรเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมวลมันเสียไปอาจจะเสียไปอะตอม2อะตอมก็ถือว่าเสียแล้วนะครับไอ้มวลก้อนนี้เขาจะใส่ฝาครอบสุญญากาศมัน3ชั้นนะครอบไว้ แต่ว่ามวลนี้มีปัญหาหน่อยนึงคือพอเขาเอามาวัดใหม่ปรากฏว่ามวลมันหาย ซึ่งปัญหาคือว่าจะเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนนิยามเลยคือ1มวล1กิโลกรัมสมัยก่อน นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้ก้อนนี้ไอ้ก้อนเดิมแต่นิยามใหม่นะครับ อันนี้คือปัญหาเรื่องการใช้วัตถุที่มันแต่มวลนี้เรา จึงปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยพูดถึงมวลในรูปแบบของเนื้อสารไปแล้วเราจะพูดมวลในรูปแบบของความเฉื่อยไปเลยนะครับมวลคือสภาพต้านการเคลื่อนที่ยิ่งมวลมากก็เคลื่อนที่ยากนะฮะอันนี้ก็เป็นการนิยามมวลนะซึ่งไอตัวชิ้นเนี้ยเราเก็บรักษาไว้ที่ The International Bureau of Weight and Measure นะครับ เก็บไว้อย่างดีเลยแต่มันก็ยังเสีย สุดท้ายนะครับก็คือเวลา เวลาเนี่ยคนชอบบอกว่าเวลาไม่เท่ากันคนแต่ละคนเวลาไม่เท่ากัน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับว่าคนแต่ละคนเวลาไม่เท่ากันหากใครเรียนสัมพัทธภาพจะพบว่าเวลาต่างกัน คนที่อยู่สูงสูงนะครับเวลาจะต่างกับคนที่อยู่ต่ำๆแต่มันต่างกันหลัก ศูนย์เฟมผมว่าเป็นหลักเฟมโตวินาทีนะครับน่าจะแบบต่างกันนิดเดียว พิสูจน์ยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสมัยก่อนเนี่ยในการวัดเวลาเขาวัดค่าเวลาสุริยะเฉลี่ยนะครับหรือว่าที่เรียกว่า solar mean day ซึ่งมันก็คือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์เนี่ยปรากฏอยู่จุดเดิมบนท้องฟ้านะครับในแต่ละวันบางที่บอกจุดสูงสุดแต่ว่าบางที่บอกจุดเดิมคือกลับมาครบรอบจุดเดิมเนี่ยคือ1วันสุริยคติเฉลี่ย นะครับซึ่งหากแปลงเป็นวินาทีเนี่ยก็หารด้วย60หารด้วย60แล้วก็หารด้วย24เนาะเพราะ1วันมี24ชั่วโมง1ชั่วโมงมี60นาที1 60นาที1นาทีมี60วินาที เป็นการแปลงจนเหลือหน่วยเล็กสุดแต่ปัญหาคือว่าไอ้เจ้าเวลาการหาเวลาอย่างเงี้ยปัญหามันเยอะนะครับหากใครเคยเรียนเรื่องวันเวลามันเนี่ยจะพบว่าการนับวันมีหลายแบบมีทั้งสุริยคติดาราคตินะครับซึ่งผลต่างกันมันต่างกันประมาณ3นาที56วินาทีนะครับประมาณนะ จึงได้มีการนิยามใหม่โดยใช้สิ่งที่เรียกว่านาฬิกาอะตอมหรือว่า Atomic Clock นะครับโดยเขาวัดการสลายตัวเปิดรังสีของธาตุซีเซียมนะครับอันนี้เด็กสายวิทย์คุ้นชินกัน โดยที่ธาตุซีเซียมนะครับ133สลายตัวจำนวน 9,000 ล้าน นะครับ9,000 ล้าน192 9,192 ล้าน 631,777 ครั้งนะครับถ้ามันใส่ตัวเท่านี้คือ1วินาที นะครับแปลว่าทุกๆวิที่คุณกำลังดูคลิปผมอยู่นะครับ เจ้าซีเซียมมันจะสลายตัวแล้ว 9,192 ล้าน 631,770 วินาทีครั้งนะเพราะนั้นคลิปเรากี่นาทีก็คูณเข้าไปก็จะพบว่า เจ้าซีเซียม133นะสลายตัวจนไม่รู้เป็นกี่ล้าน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 ครั้งแล้ว นะครับอันนี้คือเวลามาตรฐานซึ่ง เจ้า Atomic Clock ตัวนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตั้งไว้ที่2ที่นะครับอันนี้เป็นการทดลองเลย ที่แรกไว้บนโลกอีกที่หนึ่งเนี่ยไว้อวกาศนะครับโดยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือเขาเอาอะตอม คือมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะในควอนตัมคือเรื่องเกี่ยวกับว่าอะตอม หรือว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันสามารถจะสื่อสารกันและกันได้ นะครับมันจะแบบสามารถจะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ถ้าคุณแยกมันออกจากกันมันจะมีการส่งซิกกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าเขาน่าจะเอาตัวหนึ่งไว้บนโลก แหล่งเดียวกันนะฮะเกิดจากอะตอมเดียวกันแล้วก็อีกอันนึงอ่ะไปใส่ไว้อีกเครื่องหนึ่งแล้ว ส่งไปพร้อมกับ ดาวเทียมนะฮะไว้บนอวกาศ พอ สักพักหนึ่งมาวัดปรากฏว่ามันต่างเวลามันต่างกันหลักนาโนวินาทีมั้งฮะผมจำไม่ผิดนะซึ่งถือว่าเยอะนะฮะ10กำลังลบ9วินาทีผลต่างของ2ตัวนี้ นะครับ ก็แปลว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ อาจจะถูกกันแหละเพราะว่าไอน์สไตน์บอกว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในที่ที่มีสนามโน้มถ่วงมากเนี่ยนะฮะสนามโน้มถ่วงมันจะไปดึง2อย่างคือดึงปริภูมิและเวลา ดึงปริภูมิให้เกิดความโค้งนะครับของสนามโน้มถ่วงและดึงเวลาด้วยทำให้คุณอยู่บนโลกเนี่ย มีเวลานะครับที่ ตัวยืดมากกว่า คนที่อยู่บนอวกาศนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันจะยุเวลามันรุนสโลว์ให้ช้าลงนะครับหากใครอยากจะเห็นภาพชัดๆก็ไปดูหนังเรื่อง Interstellar ได้นะครับมันจะมีพูดถึงดาวดวงหนึ่งที่สนามโน้มถ่วงเยอะมากลงไปประมาณ2ชั่วโมงแต่เวลาตรงอื่นผ่านไปเยอะนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ซึ่งมันจะว้าวมากนะครับหากมีโอกาสผมจะเอามาเล่าให้ฟัง มันใช้คณิตศาสตร์เยอะมากคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ด้วยนะครับหลายอย่างในการอธิบาย นะครับแล้วก็จินตนาการเนาะสมดังวลีเด็ดว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับแต่สำหรับวันนี้ ไม่มีจินตนาการทั้งนั้นนะครับเป็นเรื่องของการวัด กำหนดให้มั่นนะครับแต่ในอนาคตเราก็ไม่ทราบได้ว่าอาจจะมีการนิยามใหม่ๆขึ้นมานะครับก็ให้รอติดตามข่าวต่อไปนะครับอย่างข่าวล่าสุดก็คือการเปลี่ยนนิยามของมวล นะครับที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ